สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช่องจรัญพระเครื่องกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องก็มีพระมาแบ่งปันให้พี่ๆได้เลือกได้รับชมกันในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่าแต่ถ้าพี่ๆท่านใดปิดคู่นะคะสองร้อยบาทจะส่งฟรีมีปลายทางนะพี่นะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดของน้องแล้วนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อน้องนะคะโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด หรือจะแอดไลน์ก็ที่เบอร์เดียวกันเลยนะคะ วันนี้น้องมีพระมาให้เลือกหลากหลายรายการเลยนะพี่นะเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ วันนี้น้องมาสายหน่อยนะพอดีติดธุระนะคะ รายการที่หนึ่งนะพี่นะเป็นขุนแผนเคลือบนะคะ นี่ รายการที่หนึ่งนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ รูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สองจะเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อปานนะพี่นะ นี่ วัดบางนมโคหรือเปล่าใช่ไหม นี่ด้านหลังนะคะ พร้อมเลี่ยม มาแบบนี้เลยนะคะรายการที่สองนะ ต่อไปรายการที่สามจะเป็นพระปิดตานะพี่นะพระปิดตานะคะ รายการที่สามนะเนื้อหาแบบนี้เลยนะคะ นี่วันนี้น้องมีมาให้เลือก หลากหลายรายการเลยนะพี่นะลองเลือกลองรับชมดูนะคะ รายการที่สามนะต่อไปรายการที่สี่ รายการที่สี่จะเป็นสมเด็จวรคังนะพี่นะนี่ เอ่อร้อยสิบแปดปี ย้อนยุค ร้อยปีร้อยแปดปีแล้วก็ร้อยสิบแปดปีนะพี่นะ น้องให้ดูเนื้อด้านในนะคะ นี่เลย รายการที่สี่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่ปั๊มตายางแบบนี้นะอันนี้ด้านหลังนะพี่นะ สององค์สองร้อยนะพี่นะราคาดีราคาเดิมนะคะ ดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะวันนี้น้องมี ให้เลือกหลายรายการเลยนะวันนี้นะ วันนี้ได้พาชุดใหม่มานะคะ ต่อไปรายการที่ห้ารายการที่ห้าจะเป็นเอ่อ หลวงพ่อเดิมนะพี่นะ นี่ นี่นะรายการที่ห้านะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ต่อไปรายการที่หกจะเป็นสมเด็จนะคะมาพร้อมตลับแบบนี้นะคะ นี่เลย รายการที่หก หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ หนึ่งองค์เราก็จะส่งนะคะรายการที่หกนะ ต่อไปรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดจะเป็นแบบนี้นะพี่นะ เออ เดี๋ยวน้องให้ดูนะ นี่จะเป็นพระปิตาแบบนี้นะ มา มาเป็นแบบ มาเป็นชุดแบบนี้เลย พระปิตาหลวงปู่โตนะพี่นะ ข้างในก็จะมีนี่ อุ้ย สี่องค์แบบนี้นะ นี่เลยนะ เป็นเนื้อแบบนี้แหละนะพี่นะ น้องไม่แกะออกมานะพี่นะ มันหลายองค์มาก น้องได้มาเป็นชุดแบบนี้เลย นี่ แบบนี้นะคะ รายการที่เจ็ดนะพี่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ต่อไปรายการที่แปด รายการที่แปดจะเป็นเอ่อ ปิตาหลวงปู่โตอีก หนึ่งชุดนะพี่นะ นี่ วัดประดู่ฉิมพีนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้นะพี่นะ นี่ นี่นะ นี่ ด้านหลังจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองเอาให้ดู นี่ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้นะพี่นะ นี่ องค์แรกนะ แล้วก็จะมีสมเด็จใช่ไหมเนี่ย แบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ มันเป็นชุดแต่พี่มันเอาออกยากนะ ประมาณนี้นะคะ รายการที่แปดนะ ต่อไปรายการที่เก้า รายการที่เก้าจะเป็นพระปิดตาแบบนี้นะพี่นะ นี่ พระปิดตาเนื้อเก่าๆหลังแบบแบบนี้นะ เนื้อหาเก่าๆเลย รายการที่เก้านะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่เลยนะ รายการที่เก้า ต่อไปรายการที่สิบจะเป็นเอ่อ เหรียญอ่า สิริจันโทนะพี่นะ นี่ เหรียญสิริจันโทนะ รายการที่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ประมาณนี้นะพี่นะ รายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดจะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ นี่ วัดพระโคสงคานะพี่นะ รายการที่ สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบสอง สิบสองจะเป็นอ่า หลวงพ่อฉุยนะพี่นะ นี่ หลวงพ่อฉุยรายการที่สิบสองนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกองค์นะพี่นะ แต่ถ้าปิดคู่สองร้อยจะส่งฟรีมีปลายทางนะคะ หนึ่งองค์ก็หนึ่งร้อยห้าสิบจะส่งฟรีมีปลายทางนะพี่นะ รายการที่สิบสองนะ ต่อไปรายการที่สิบสามจะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้นะ เหมือนมีคราบรักปิดทองแบบนี้ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะ รายการที่สิบสามนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ นี่เลย ต่อไปรายการที่สิบสี่ สิบสี่นี่จะเป็นอ่ะเขาเรียกตะกรุดนะพี่นะ นี่ เป็นแบบนี้ นี่นะ มีอะไรอยู่ข้างในไม่รู้นะพี่นะ เหมือนขัดไปแล้วอะ รายการที่ สิบสี่นะพี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่ ต่อไปรายการที่สิบห้า สิบห้าจะเป็นเอ่อ หลวงปู่สุขนะพี่นะ นี่รายการที่สิบห้าจะเป็นหลวงปู่สุขพร้อมเลี่ยม มาแบบนี้ นี่นะรายการที่สิบห้านะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สิบหก สิบหกจะเป็นอะไรนะครูบา อริยชาตินะพี่นะนี่ นี่เลย ครูบาอริยชาติ วัดแสงแก้วโพยานเชียงรายนะพี่นะ นี่นะรายการที่สิบหกนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดจะเป็นพระกิ่ง นี่นะ แบบนี้เลยนะพี่นะ อันนี้กิ่งดังนะพี่นะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สิบแปดจะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะพี่นะนี่ วัดช้างให้นะพี่นะรายการที่สิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะนี่เลย ต่อไปรายการที่สิบเก้า สิบเก้าจะเป็นหลวงพ่ออีนะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่ออี วัดสัตหีบชลบุรีนะพี่นะนี่ รายการที่ สิบ สิบเก้า สิบเก้านะพี่นะนี่สิบเก้านะต่อไปรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบจะเป็นพระปิตาเนื้อพิมพ์แบบนี้นะ นี่เลย รายการที่ยี่สิบนะพี่นะ นี่เลยนะรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดจะเป็นลูกอมนะพี่นะพร้อมห่วงแบบนี้ นี่เลย นี่นะ รายการที่ ยี่สิบเอ็ดต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองจะเป็นหลวงพ่อปานนะพี่นะนี่ นี่ หลวงพ่อปานรายการที่ยี่สิบสองตลับปิดอ่าข้างหลังปิดนะพี่นะ นี่เลยรายการที่ยี่สิบสองนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามจะเป็นสมเด็จนะพี่นะนี่มาพร้อมตลับแบบนี้ นี่เลยนะเนื้อหาแบบนี้นะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่จะเป็นปกโพ สมเด็จปกโพเก้าใบนะพี่นะ หลวงพ่อกวยนะพี่นะ รายการที่ ยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่เลยนะ ต่อไป ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าจะเป็นพระปิตา เอ่อ หลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ นี่ ปิตาหลวงปู่โต๊ะรายการที่ ยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ นี่ ด้านฐานมันมีตะกรุดด้วยนะ ยี่สิบห้านะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกจะเป็นหลวงหลวงพ่อทบนะพี่นะ นี่ สองหน้าแบบนี้นะ นี่เลย รายการที่ยี่สิบหกนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็นเสือหลวงพ่อวงนะพี่นะ นี่เสือหลวงพ่อวง รายการที่ ยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่เลยนะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดจะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะพี่นะ นี่ ยี่สิบแปดนะ เนื้อหาแบบนี้เลย รายการที่ยี่สิบแปดนะพี่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าจะเป็นสมเด็จนะคะ นี่ สมเด็จเขาเรียกอะไรนะ สมเด็จเรือเจลหรือเปล่าพี่ ผิดถูกต้องขออภัยนะพี่นะ นี่ รายการที่ ยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ ต่อไปรายการที่สามสิบ สามสิบจะเป็นพระคงนะพี่นะ นี่ พระคงรายการที่สามสิบนะ นี่มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดจะเป็นพระปิดตานะพี่นะ พิมพ์แบบนี้นะ นี่มีข้าวรักปิดทองเนื้อหาเก่าๆเลย ด้านหลังจะเป็นเหมือนยันอะ นี่นะ ด้านฐาน รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ นี่เลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สามสิบสอง สามสิบสองนี่เขาจะ เขาเรียกอะไรพี่ เครื่องรางอะไรสักอย่างนะ เนี่ย น้องก็ไม่รู้จักว่าเขาเรียกอะไรนะ เนี่ยน้องได้มาแบบนี้เลย ได้มาชุดเดียวกันเนี่ยนะ มีหลากหลายเลยพี่ รายการนี้ รายการที่สามสิบสองนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สามสิบสาม สามสิบสามจะเป็นพระปิตาปลดหนี้เสาห้านะคะ วัด ตะเคียนเตี้ยนะ บางละมุงชลบุรีนะ เดี๋ยวน้องให้ดูนะ เนื้อด้านใน นี่เลย เป็นแบบนี้นะคะ นี่ นี่เลยนะ รายการที่ สามสิบสาม ต่อไปรายการที่สามสิบสี่ สามสิบสี่จะเป็นขุนแผนนะพี่นะ นี่เนื้อหาแบบนี้ เนื้อหาเก่าๆเลย สามสิบสี่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท รายการนี้นะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้า สามสิบห้าจะเป็นขุนแผนคู่แบบนี้นะ ขุนแผนคู่นะคะ นี่ รายการที่สามสิบห้านะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบหก สามสิบหกจะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะ สมเด็จเนื้อผงวัดระฆังนะพี่นะ เดี๋ยวลองให้ดูเนื้อด้านใน มันจะเป็นอย่างนี้ นี่นะพี่นะ นี่เลย รายการที่ สามหก นี่นะ รุ่นย้อนยุคนะพี่นะ รายการที่สามหก ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดจะเป็นอ่า หลวงพ่อโตนะพี่นะ วัดอะไรเนี่ย อินทรเหรอ เขาเรียกอะไร อินทรวิหารกทมเหรอพี่ นี่เลย รายการที่สามสิบเจ็ด แบบนี้นะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ หรือวัดอินนะ เขาเรียกวัดอะไรอ่ะ น้องไม่ น้องไม่รู้จักนะ น้องได้มาแบบนี้นะ รายการที่สามสิบเจ็ด นี่นะคะ น้องพูดผิดน้องขออภัยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปด สามสิบแปดจะเป็น จิ้งจุก เอ้ย จิ้งจก จิ้งจุกไปละ จิ้งจกคู่สองหางนะพี่นะ เมตตาค้าขายนะพี่นะ หลวงพ่อจ้อยนะคะ นี่เลย ลองให้ดูนะพี่นะสักครู่นะคะ นี่เลยนะคะ หลวงพ่อจ้อยนะนี่เมตตาค้าขายนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ รายการที่สามสิบแปด นี่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ นี่แบบนี้นะนี่เลย รายการที่สามสิบแปดเราไปรายการที่สามสิบเก้า สามสิบเก้าจะเป็นพระสมเด็จชนะมารหลวงปู่หงนะพี่นะนี่ จังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่นะพี่นะเนื้อด้านใน รายการที่สามสิบเก้า นี่เลย หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะ นี่นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายของวันนี้นะพี่นะรายการสุดท้ายของวันนี้จะเป็น เอ่อพญาเต่ามังกรเจ้าสัวเศรษฐีนะ วัดห้วยผักชีนะพี่นะนครปฐมนะคะ นี่ลองได้มาแบบนี้ สวยเลยนะพี่นะ กำแพงแสนนครปฐมนะคะ ลงยาแดงแบบนี้เลย เนี่ย โค้ดอะไรเนี่ยพี่สองอะไร สองแปดหนึ่งเหรอนี่นะ นี่เลยเนื้อหาสวยๆเลยนะคะรายการที่สามอ่าสี่สิบ รายการสุดท้ายของวันนี้นะ พี่ๆท่านใดนะคะสนใจหรืออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะสามารถแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องหรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ